ฟ้ารามยามเช้า หนุ่มและสาวชาวรบ เยิ้มยิ้มพริมงามตามประสาร่าเริงใจ กราบกรานพ่อคุณ เป็นบุญขอโชคพรชัย ลูกมาหาความรู้ใหม่หวังก้าวหน้าไกล ได้ดี
ฟ้ารามยามสาย ลูกชายหายหน้านี้ ล้วนมีหน้าที่มิเคยรอราชาอยู่ดูแคลน เร่งเรียนเพียรหา บรรดาวิชาทั่วแดน ตั้งใจให้ซึ้งถึงแก่นแสนยากเพียงใด ไม่หวั่น
ฟ้ารามยามเที่ยงส่งสับเสียงสุขสันต์ ถึงคราวพบกันตอนกลางวันพักผ่อนหย่อนใจ จัดแจงข้าวปลา ซื้อมาหามามากมาย โจดจันสารพันไม่นายเพื่อนหญิงเพื่อนชายรีบมา
ฟ้ารามยามบ่ายตะวันฉายส่องพา ร้อนแรงแสงกล้า พักตามชายคานี้แดดแผดเผา เรื่องเรียนเรื่องงานสารพันสรรน มาเล่า ได้เวลารีบเรียนเพียรเอาเพื่อชีวิตเรา รุ่งเรือง
ฟ้ารามยามเย็น แดดอ่อนลมเย็น ทั่วเมือง มิตรมองนองเนืองแสงเรืองรำไรแสงใต้ส่องงาม กราบหลวงพ่อคุณ ไม่ลืมพระคุณทุกยาม จวบตะวันพันคืนฟ้ารามลูกพ่อมาตามสัญญา ฟ้ารามยามค่ำขับกลอนลำนำกล่อมลา วันรามงามสง่า นั่งชมดาราเหนือแท่นเนินทอง ห่วงใยพ่อจ๋า พ่อจงนิทราเดือนสอง รุ่งอรุณฟ้ารามงามผ่องของลูกจะมา เหมือนเคย
สังหรณ์ใจเลยพาโลออนมาเมื่อเช้า
ฟ้ารามยามเช้า หนุ่มและสาว มาเลย เดี๋ยวพอตอนเลิกน้องมาส่งเรา
ไม่ต้องเขามาใหม่เนี่ยไม่ร้องเพลง ยินดีต้อนรับเจ้
มาเลยมาเลยเลย ไปน้องปิดจมูกไปเลย มาเลยจำคลื่นจังหวัดสุพรรณมาเลยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีโอ้ไม่ดังเลยอ่ะ
เอาเลยไม่ดังเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยฟังหน่อยสิ
นี่ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยครูตีแล้วนะเนี่ย
พี่เตา
อ้าวว่าเลยครับน้อง
สวัสดีค่ะ
พี่เตี้ยเป็นรองผู้ในการมาฟังน้องก็พูดหน่อย
หรือเปล่าครอบครัวสามเนี่ยรอดูนะ ครับก็อยู่เป็นข้าราชการอยู่กระทรวงพาณิชย์นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับท่านที่ขายซีดีละเมิดลิขสิทธิ์หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับคือไม่อยากจับรุ่นน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเราก็จะไปสะกิดให้เลิกใช้เท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเพื่อนๆน้องๆนะครับ ขอบคุณที่พวกเรายังรักกันนะครับเลือดสุพรรณเข้มข้นเสมอ มีวันนี้ ตื้นตันครับ พวกเรามาเจอกันแล้วเราจะรักกันตลอดไปเลือดสุพรรณรามคำแหงครับ
โอเคปรบมือให้พี่บิ๋มฟัง นะเพลงเก่าเพลงนี้ เคยร้องแล้วพี่น้อยพี่บิ๋มพี่อ้อยเนี่ย น้องๆแต่คุณไวยทองเชิญสิจับจองสี่ห้องใจยังว่าง รักไอ้หนุ่มไวยทองเป็นไม่ว่างเว้นวันคืนรักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มไวยทอง ยังขนองเหมือนดังมา ขอบคุณนะ ต่อไปครับโต๊ะพี่ครับโต๊ะนี้ครับ แผนมาเลยพี่แผนมาเลย ไม่รู้มาร้องเองไม่คิดมาเอง ไม่งั้นปรับ200
น้อยไปน้อยไป
เอา200เบื้องต้นพี่ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกโต๊ะต่อไปเลยนะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
จะบอกน้องก็เดี๋ยว ไม่ว่างเว้นวันคืนรักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มไวยทอง ยังขนองเหมือนดังมา รักเจ้าจริงไม่ทิ้งไม่หย่อนใจ ให้สามวัยน้องนอนกลางคืน จะถนอมคอยรักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไร ที่เป็นขุนศึกให้น้องเป็นม้าลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไวยทอง พี่ไหม อยู่ไหนวะ นอกจากแก่แล้วหูไม่ดีตึงอีกต่างหาก
22เหรอ
สองสอง
ครับ
โอ้ยแก่จัง
นั่นดิ
นี่ใช้รหัสเก่าได้ไหมเนี่ย
มองกล้อง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพี่น้อย
แยกเกี้ยวหน่อยแยกเกี้ยวหน่อย
แล้วไม่สั้น
ป้ายอ่ะป้ายอ่ะ ป้ายไปไหนแล้วป้าย
ไหนวะ
ไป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 
อีกป้ายนึงไปไหนอ่ะอีกป้ายหนึ่งอ่ะ
ไปไม่รู้
ใช่ป้ายสุพรรณนะรามสุพรรณนะไปไหนอ่ะ
3 3 3 1 3 1 3 1
31รู้สึกหน้ามันเข้มเกินไปนะ
นี่มาแล้วมาแล้วป้ายราม
ผมว่า
คนละป้ายพอดีเลย
ต่อไป32
เดี๋ยว
30
กดไม่ลง
30หรือเปล่าบัง
บาง
ยกหน่อย
ขึ้นหัวขึ้นมาหน่อย ติดศอกติดศอก
ต่อไป3อะไร ต่อไป33 33 33 33 33เหลืออยู่คนเดียว เหลือสามไปเลย เดี๋ยวเอาไปมาอีก
เกียรติของชาวรามจะต้องระบือ เป็นที่เลื่องลือชื่อเสียงเกิดไกล ตามรอยพ่อคุณ หนุนนำจิตใจ ให้ ไทยยิ่ง
จับไม่ได้เลยไม่ได้เยอะ
น้องภาพอยากกลับก็อยากกลับ เหรอยังกลับตอนไหนก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
วงใหญ่วงใหญ่
ไปนู้นเลยต่อนู้นต่อนู้น
ไปดันวงดันวง
มา
มา
ในวันนี้ เพราะว่ามีพี่ มีเพื่อน มีน้อง และเลือดสุพรรณของเรา จะเข้มข้นเสมอ เราจะรักกัน เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะกลมเกลียวกันตลอดไป ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาในหัวใจ เพราะความรักติดตรึงใจ ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำนึง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมกัน สัญญากันไว้อย่างไรขอให้เรามั่นคงจิตใจ ต่อไปสร้างความดี
เคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องมาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้
กรรมาธิการจะเปิดรามคำแหงสุพรรณบุรี เฮ้ยนี่ ท่านใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวท่านใหญ่เขาจะพารามคำแหงมาลงสุพรรณไม่ดีแล้วไปลงบ่อพลอยซะก่อนทำไงวะ รู้เหรอโอ้โหเฮ้ยมึงยังเนี่ย
ให้มันเหมือนปีหนึ่งไปนะ แต่ว่าเรากอดกัน พี่จังหวัดอะไรพี่จังหวัดอะไรเอาที่รับน้อง เป็นเมื่อก่อนไม่รับน้องใหม่พูดตรง
ไม่ได้ ไม่ได้ พี่จะมาแต่งหัว
7 2 1นะ เห็นไม่เจอมา35เลยเหรอ ที่ได้อะไรมั้ย3-1
แก่อยู่นะ
เจน9เหรอ 0
แรงมีตัวไม่แข็ง ไว้พอที่เราแข็ง
วันนี้ไปเลยไม่ดีเหรอเอาวันนี้เลยดีกว่า ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ ที่ไหน เอาไปเลยไปเลยวันนี้เลย27เหรอ ให้เบา ขากลับไม่มีหลง
ผมหวังว่าปีหน้าคงพวกเราคงได้เจอกัน
และมากกว่านี้
นะและมากกว่านี้ตอนนี้เราเพิ่งเป็นการแข่งครั้งแรกที่รวมตัวถึงกับ 12 รุ่นเลยนับว่ามากมายเป็นประวัติการณ์
70 กว่าคนนะ
ไม่นึกว่าจะเราเนี่ยมาเจอกันที่งานนี้ก็ร่วม100 คนนะต้องขอบคุณ ก็คือหมูเนี่ยคนไม่เห็นตัวหมูตัวหน่อยครับคนนี้นะ พี่เลิศแล้วก็คุณหน่อยนะ ขึ้นมาเป็น105ที่ คุณเก่งนะคุณเก่งนี่ของ มาคุณเก่งนะ น้องรุ่น9รุ่น30นี่
เป็นพลังในการจัดงานครั้งนี้ที่พี่ๆผู้ก่อตั้งเนี่ยขอบคุณน้องๆทุกคนนะแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราคงรวมกันได้มากกว่านี้เยอะกว่านี้นะแล้วก็ถ้าเรามีรายได้เยอะๆเนี่ยเราจะทำกิจกรรมอย่างเจ้าน้ำจำไปคืนแม้แต่จะไปก่อปูนก็คงไปทำไปสร้างห้องส่วนตัวให้กับสร้างเสร็จเราไปมอบอะไรกันนะเราจะได้แบบสนิทกัน
สร้างไม่ได้แล้ว
อะไร ไม่ ส่งไปเลยอย่างเดียวนะ
ผมขอไปขนปูนนะ
ก็คือเนี่ยเพราะกิจกรรมพวกนี้ทำให้เราสนิทกันเราไปออกค่ายที่ไปลำบากด้วยกันที่ทำให้เรามันมีความสัมพันธ์ไม่งั้นไม่สนิทกันไม่ได้นะแม้แต่รามสุพรรณเนี่ยเขายังรวมไม่ได้เท่าพวกเรานะก็อยากฝากพวกเราว่าปีหน้าคงเจอกันนะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่